มีอันเดียว
เฮ้ยก็แตก
มาพี่มา
โดนอาร์คปักตัว สวยหมด
หมดวะ
หมด
โอ้ยเฮียสวยสัตว์ไอ้
มีคนจะชาร์จ
เฮ้ยมันเห็นผม
กูแก๊สจะน็อก
เฮ้ยโดนอาร์กันอะ
โดนปะเฮ้ยสวย
น็อก
พี่เข้านะ
เข้าเหมือนกัน
โอ้โหเฮียแก๊สหนาจัด จะตายแก๊ส
ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง เหลือ
จะแตก หมด
ผมรี
reset เออ มีคนอยู่นะ
บ้านตรงข้ามจะน็อกตัวหนึ่งคอติกแกจะน็อก140อ่ะ บนหัวเราตัว
โดนก่อแตกตัว เขาชาร์จบ้านยัดบ้าน
ก็แตกตัวหนึ่ง ก็แตกสองตัว
ขึ้นมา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 นาย
น็อกตัวหนึ่ง
เฮีย ข้างบนยิงลงมาข้างบนยิงลงมา ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป
ชิว
หมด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 
สวยอังพี่รี
มีคนชิดมีคนชิด
ก็จะแตกแก๊สก็จะแตกเดี๋ยวรอเดียวแก๊สอ่ะ
ชิดจะแตก พี่ต้องไปฝั่งนู้นว่ะเลือดไม่มี
หลอมตับกรอบแบบ
สวยหมด
แก๊สอยู่ไหนวะตายหมดหมดหมด
ตาย
มียาใหญ่ปะขอยาใหญ่หน่อย
สวยสวย ไปไปไป
ถ้ารีบตีรีบตีเลยพี่ไป
เฮ้ยเขามีโล่โอ้โห
โล่หมดแล้วบอกมาให้ หมดยังโล่หมดยัง
ยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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 หมด
ไปไปไป เขาจำเล่นว่ะ น็อก
น็อกน็อกตัวน็อกตัว
ไปหาที่ปั๊มไปหาพี่ปั๊มยา
พี่นายปั๊มพี่นายปั๊ม
ปั๊มอยู่ที่หลังหินหลังหิน
นั่งนะนั่งเฉยๆ เออนั่งไป
โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะแดงมาโดนอีกตี้ยิงมาโดนอีกตี้ยิง มาแล้วพี่เอ็ม เกาะแดง
ฮัลโหลทีมกูไปไหนเนี่ย สวยสวยสวยแล้วสวยแล้ว
ตายตายตาย
ตายตายตาย ตัวอีกที่ยิงพี่มันโดนอีกที่ยิง
โอเคก็แดงสับยัง
สับแล้ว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 
เหลือสองตี้สองตี้
สองทีมแล้วสองทีมแล้วสองทีมแล้ว
พี่อ้อมซ้ายให้
72 72ตัวหนึ่ง
เจ้าโดนลม
ก็แตกสองไหวสวยอีกตัวหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
สวย
หมดหมดสวย